สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในช่องของ Sun Channel นะครับ วันนี้เราจะมาทดลองกันนะครับ ดูใน YouTube มา เขาจะเอาไฮเตอร์สูตรสีชมพูใส่เข้าไปในน้ำแดง แล้วจะทำให้น้ำแดงมันใสมันน้ำนะครับว่ามันจะจริงหรือเปล่า เราไปลองดูกันนะครับ ไว้รุ่นทุนน้อยครับ ลงทุนนิดนึง คดใหม่ๆนะครับ นี่นะครับ เฮ้ย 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 จริงครับ ไม่น่าเชื่อ
Nice.
จริงครับ โอ้โห เอไฮเตอร์สูตรสีชมพูนี่กัดสีได้จริงๆครับ การทดลองครั้ง การทดลองครั้งนี้เป็นอันว่าสำเร็จนะครับ งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Sun Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทำ ทดลองสิ่งใหม่ๆมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ